อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง mod แบบเห็นตัวละครนะครับ ก็มีถามกันมาเข้าก็มากันเยอะนะครับ ว่า มี mod ไหมลงยังไงครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนลงวิธีการลงให้ดูนะครับผม ก็ให้เราเริ่ม เข้าที่หน้าเกมหน้านี้ครับพอเข้ามาแล้วจะเป็นอย่างนี้ ให้เราเลือกตัวนี้ครับ M O D S ให้เราคลิกเข้าไปครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ให้เราเลื่อนไปทางขวาสุดครับ นะครับ มันจะเป็นรูปเนี้ยรูปกล่องเครื่องมือครับ ให้เราคลิกเข้าไปครับ มันจะมีมอดเยอะมากครับ สำหรับเกมแท้นะครับ ให้เรา เลื่อนไปทางขวาครับ เลื่อนไปเลยครับ อันนี้จะช้านิดนึงครับ เลื่อนไปทางขวาเลยครับ ให้เราหา รูปหน้าปกที่เป็นรูปคนกับรูปวิดีโอนะครับ มันจะ อยู่ไกลอยู่ครับ เลื่อนไปเลย อ่ะนี่ครับ เจอแล้วครับ นี่ครับ รูปวิดีโอแล้วก็รูปคนนะ เราเจออันนี้แล้วให้เรา คลิก คลิกเข้าไปครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เอาให้กดตัวนี้ครับ ตัวซ้ายสุดเนี่ยครับ I N S T A L L ครับ คลิกเข้าไปครับ กดโอเค เราก็กดออก รอให้มันโหลดก่อนนะ อันนี้ครับ พอมันโหลดแล้วอันนี้มันตอนนี้มันโหลดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราต้องรอให้เป็นเป็นภาษาอังกฤษก่อนครับ มันถึงจะขึ้นโชว์ ในหน้าเกม อ่าเนี่ยครับ ต้องให้มันเป็นภาษาอังกฤษไงครับ I N S T A L L E D เนี่ยครับ ต้องขึ้นตรงนี้ครับ ถึงจะ ขึ้นโชว์ใน มอดเกมนะครับ อ่า เสร็จแล้วให้เราเข้ามาที่หน้านี้ครับ หน้าแรกนะครับ ก็ให้เราเลือก อันแรกนี่แหละ อันแรก กดคลิกเข้าไปครับ ให้เราเข้ามานะครับ เราก็ให้เราเลือกแมป แมป แผนที่ที่เรา อยากจะเล่นครับ นี่เป็นแผนที่ผม เล่นแล้วก็ถ้าใครอยากจะ เล่นใหม่ก็ได้ สมมติผมจะ เล่นนี้คลิกไป ก็ ปรับแต่ง ใครชอบแบบไหนก็ เลือกเอา พอวันนี้นะครับก็ คลิกเข้าไป ก็จะเป็นหน้าตาเงี้ย อันที่เราโหลดมาเมื่อกี้จะเป็นนี้ครับ นี่ครับ เป็นมอด สำหรับ เห็นตัวละครนะครับ พอใครยังไม่คลิกก็ให้คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปเงี้ยครับ แล้วกดสตาร์ทครับ รอมันโหลดเข้าใน เกมก่อน อ่า พอได้แล้วให้เรากด สตาร์ทเลย เข้าเกม นี่ครับ ถ้าเกิดเราอยากเป็นมุมมองตัวละครแล้วให้กดเรากดตัว C ครับ กดตัว C ที่แป้นครับ ครับ เลือกมาเนี่ยครับ แล้วก็อยากให้เห็นหน้า ตัวละครก็ให้กด คลิกเมาส์คลิก ฝานะครับเนี่ยครับ คลิกฝาให้เป็นอย่างเงี้ยครับ คลิกฝาค้างไว้ครับ ก็ปล่อย คลิกฝาค้างไว้ครับ เนี่ยครับ ครับแค่นี้ง่ายๆครับ แต่ต้องเป็นเกมแท้นะครับผม กดตัว C ก็จะเป็นอย่างนี้ กดตัว C ก็จะอย่างนี้ นี่ครับ ยังไงก็ ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดซับให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ
Welcome to Fuk Frik Remix.
Lock it in just like that.